สบายดี เอฟซี พระเดชพระคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามลูกในขณะนี้เด้อ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องอ่าขอเว้าเป็นภาษาไทยเนาะอ่าคำว่าขี้เหงื่อภาษาลาวแม่นขยะเนาะอ่าที่ไปที่มาของสักจึกหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับขยะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนสิไปฟังเรื่องขยะอยากขอขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะที่ให้เกียรติติดตามลูกเนาะลูกดีใจพี่น้องมื้อนี้มี เอฟ ซี ไทยเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ เอฟ ซี ลาวยังซ้ำเก่าเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอฟ ซี จากอเมริกา สิบเปอร์เซ็นต์ประเทศยุโรปก็มีประเทศเยอรมัน อังกฤษ นอร์เวย์ เดนมาร์ก นิวซีแลนด์ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์เนาะดีใจหลายเด้อ ออสเตรเลีย แคนาดาเอ่อเกาหลี เจแปน มาเลเซีย สิงคโปร์ ขอขอบบุญขอบคุณขอบ่มีหยังสิเว้าเนาะตื่นตันแล้วก็ประทับใจหลายมื้อนี้อ่าสักจึกสิขอเว้าเรื่องขยะหน่อยหนึ่งเนาะเอ่อเพื่อสิให้คนเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับขยะนะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะคือสักจึกสิเว้าความเป็นไปเป็นมาสู่ฟังเนาะสักจึกนี่เคยอยู่โครงการอนุรักษ์สร้างเนาะก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาเจ็ดปีพี่น้องเนาะและสักจึกเคยเฮ็ดโปรเจกต์เกี่ยวกับ Trust เนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันยากมันง่ายส่ำใดเนาะเข้าใจง่ายๆเลยว่า เป็นหยังคนป่าจึงถิ่มขยะเนาะจึงถิ่มขี้เหงื่อสะซ้ายนะทั้งที่ได้กินแล้วก็ถิ่มถิ่มแบบบ่ได้คิดหยังเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจเนาะว่า เป็นหยังเขาต้องเบิ่งสักจึกเฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดซอยหยังน่ะก็เข้าใจความรู้สึกเนาะบางคนก็เหลือใจเนาะเอาไปให้กินแท้ๆเป็นหยังคือบ่เมี้ยนบ่หยังเนาะถ้าเราทำความเข้าใจดีๆนี่ เผ่าคนป่านี่จะเป็นคนเลื่อนลอยพี่น้องเนาะเป็นคนแบบสิว่าจั่งใดแนวความคิดของเขายังอยู่ในยุคหินเพิ่นว่าเนาะยังอยู่ในยุคหินแท้ๆพี่น้องเนาะการที่เฮาสิ สอนหยังสิบอกหยังมันต้องใช้เวลาเนาะ การเก็บขยะสำหรับแนวคิดของพวกเขาเดี๋ยวนี้มันเป็นหยังที่ไร้สาระเนาะ
พวกเขาชินกับการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ บ่แม่นจะเป็นวัสดุหรือของกิน ใช้แล้วก็ถิ้ม กินแล้วก็ถิ้ม ชินเคยกับปัญหาดังกล่าว และบ่ค่อยได้อยู่หม้องเก่าโดนปานใด
เนาะน้องนุ่งที่ติดตามวิดีโอนี้เอาใจซอยกันเนาะว่าเฮาสิมีวิธีจั่งใดเนาะแม้กระทั่งคนในเมืองเนาะแม้กระทั่งคนในเมืองแท้ๆเนาะในงานเทศกาลบุญส่วงเฮือนี่นะ สักจึกสิพาไปเบิ่งเนาะสักจึกสละเวลามาเป็นเดือนๆในการทำจิตอาสาในการเก็บขยะในการจัดตั้งปฏิบัติในการลงบรรดาโรงเรียนเพื่อถ่ายทอดให้ความรู้เกี่ยวกับขยะเนาะแล้วก็มีการแสดงละครเนาะการแสดงละครคือสักจึกก็ได้รับบทเป็นพระฤาษีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะที่ไปที่มาเนาะโอเคไปเฮาไปเบิ่งนำกันว่าที่ไปที่มาของสักจึกนั่นเป็นจังไดเนาะ
One of the main problem in the world. Let each other now. ขี้เหงื่อเป็นปัญหาของโลก พวกเขาต้องได้ซอยกัน มาแม่เย้เย้เย้มาเถอะนะมาช่วยกันเก็บขี้เหงื่อ มาเถอะนะมาช่วยกันเก็บขี้เหงื่อจงอย่าได้เบื่อมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ประเทศลาวสวยงามมั่งมี คนลาวนิสัยดีๆ มาเถิด
หยุดเถอะนะหยุดทิ้มขี้เหงื่อสาสายเป็นอันตรายต่อชีวิตที่มีคุณค่าเอามาช่วยกันเถิดนะมาสร้างสาบ้านเมืองของเฮาบ้านข่อยและเจ้าบ้านของเฮาทุกคนและอยากให้คิดก่อนที่จะทิ่มลงไปถ้าบ่เอาใจใส่สิ่งเหล่านั้นคืออันตรายอยากให้คิดลองทบทวนเธอว่ามันนั้นบ่สลายมันจะกลับกลายเป็นขี้ท้ายคืนสู่ตัวเฮาเฮามาช่วยกันเถิดนะมาสร้างสาบ้านเมืองเฮานี้ขี้เหงื่อบ่มี ชีวิตของเราจะสดใส มาเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลาน ให้ฝรั่งต่างบ้านประทับใจ จงมาห่วมใจ ที่มาไว้เป็นที่เป็นทาง บ้านเมืองจะสวยงาม ทุกคนต้องร่วมใจกัน บอกลูกบอกหลาน สั่งสอนตั้งแต่เยาว์วัย ว่าขี้เหยื่อนั้นมันเป็นผี มันกัดกินชีวิตต่างๆไป จงมาห่วมใจ หักษาไว้เพื่อตัวลูกเอง เฮามาช่วยกันเชิญนะ มาหักษาบ้านเมืองเฮานี้ ขี้เหยื่อบ่มี ชีวิตของเฮาจะสดใส มาเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลาน ให้ฝรั่งต่างบ้านประทับใจ จงมาห่วมใจ หักษาไว้เป็นที่เป็นทาง บ้านเมืองจะสวยงาม ทุกคนต้องร่วมใจกัน บอกลูกบอกหลาน สั่งสอนตั้งแต่เยาว์วัย ว่าขี้เหยื่อนั้นมันเป็นผี มันกัดกินชีวิตต่างๆไป จงมาร่วมใจ หักษาไว้เพื่อตัวลูกเอง ว่าขี้เหยื่อนั้นมันเป็นผี มันกัดกินชีวิตต่างๆไป เฮาจะร่วมใจ หักษาไว้เพื่อตัวลูกเอง หักธรรมชาติไว้เพื่อประเทศของเราทุกคน
สำหรับประวัติ Sakjeuk เองเคยเฮ็ดเวียกกับช้าง เคยเป็นตัวแทนแขวงไชยบุรีเนาะร่วมกับหัวหน้าเก่าของข้าพเจ้า จัดงานคาราวานช้างย่าง สองร้อย กิโลเมตรพี่น้อง จากไชยบุรีสู่หลวงพระบางเนาะ จากเมืองปากลายย่างไปเมืองทง จากเมืองทงย่างพาป่าสงวนน้ำปุยออกมาเมืองเพียงเนาะ แล้วก็มาไชยบุรีไปหงสาและไปจบที่หลวงพระบาง เป็นการเอาช้างไปพบปะผู้คน และได้มีโอกาสศิษย์สอนคนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนาะ และก็บริจาคปึ้มอุปกรณ์การศึกษาให้กับน้องๆ ตลอดเส้นทางที่พวกเขาย่างผ่านสองเดือน นี่คือเวียกจิตอาสาครั้งทำอิฐของสักจึก สามารถไปเบิ่งผลงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท the elephant caravan สองพันสิบห้า ดอท คอม เนาะพี่น้องเนาะ ในต้นปี สองพันสิบเจ็ด สักจึกมีโอกาสไปประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวอาเซียนที่จัดขึ้น สักจึกมีโอกาสไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองของแขวง และมีโอกาสโอ้ลมกับท่านเจ้าเมืองเกี่ยวกับปัญหาขี้เหงื่อที่เกิดขึ้นในไชยบุรี และมีโอกาสได้ปรึกษาหารือจนได้รับอนุญาตให้มีการจัดประชาสัมพันธ์ จัดโครงการกระตาขี้เหงื่อหรือว่า Trust เพื่อเผยแผ่แนวความคิดในการอนุรักษ์ธรรมศาสตร์ และการกำจัดขี้เหงื่อเพื่อบ่ให้เป็นมลพิษต่อโลกต่อมวลมนุษย์ สักจึกเองมีโอกาสลงเผยแผ่บรรดาโรงเรียนในเทศบาลเมืองไชยบุรี และนำเอาศิลปะการแสดงตลกเฮฮาร้องเพลง เพื่อสร้างกิจกรรม ดึงดูดความสนใจน้องๆให้มารับฟังปัญหาขี้เหงื่อ และมันก็ได้ผลเกินคาด เนื่องจากว่าบรรดาองค์การจัดตั้งที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะห้องการอพบตห้องการสิ่งแวดล้อมของเมือง ที่ได้ส่งบรรดาอาสาสมัครและจิตอาสามาช่วยสักจึกในการจัดตั้งปฏิบัติ ปี สองพันสิบเจ็ด นั้น สักจึกได้มีโอกาสจัดงานในเดือน สิบเอ็ด โดยการสละเวลาส่วนตัวมาจัดงานโครงการกระตาขี้เหงื่อให้กับเมืองไชยบุรี เนื่องในโอกาสเทศกาลบุญแข่งเรือประจำปี สักจึกได้เป็นคนค้นคว้างบประมาณต่างๆ เพื่อมาจัดกระตาขี้เหงื่อและวางกระตาขี้เหงื่อให้เป็นจุด เพราะว่าสาเหตุสำคัญที่คนถิ่มขี้เหงื่อก็ย้อนบ่มีบ่อนถิ่ม และนอกจากนี้ยังได้อธิบายเกี่ยวกับผลร้ายผลเสียของขี้เหงื่อผ่านบทเพลง The Rubbish Song นอกจากนี้ยังบ่พอ ยังได้แสดงละครที่เกี่ยวข้องกับขี้เหงื่อ เพื่อให้พวกเขาฮู้ได้ถึงผลร้ายผลเสียของขี้เหงื่อที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากพวกเขาบ่ใส่ใจและปล่อยปละละเลย ในวันแข่งเรือ ข้าพเจ้าและทีมงานห้องการสิ่งแวดล้อมเมืองไชยบุรีและห้องการอพบตประจำเมืองไชยบุรีได้ร่วมกันติดตั้งกระตาขี้เหงื่อสำเร็จร้อยหน่วยทั้งสองฝากฝั่งเพื่อเกียมให้ผู้คนมาชมบุญช่วงเฮือมีบ่อนถิ่มขี้เหงื่อและพวกเฮายังได้ถือป้ายรณรงค์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมเคียงคู่กับการเก็บขี้เหงื่อของทีมงานจิตอาสาในขณะที่ทุกคนกำลังม่วนซื่นกับเทศกาลงานแข่งเรือแต่พวกเฮาจิตอาสาทุกคนได้พร้อมเพรียงกันเก็บขี้เหงื่อทั้งสองฝากฝั่งพร้อมกับป่าวประกาศให้คนลาวที่มาชมงานแข่งเรือฮู้ได้ถึงผลเสียและผลร้ายของการถิ่มขี้เหงื่อชะชายและได้เฮ็ดให้เป็นแบบอย่างของเมืองของแขวงเพื่อนำไปจัดตั้งปฏิบัติในต่างเมืองและต่างแขวง การนำพาน้องๆและจิตอาสาสร้างกิจกรรมครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ต่อมาปี สองพันสิบแปด ทางเมืองไชยบุรีก็ได้จัดโครงการกระตาขี้เหงื่อเองโดยข้าพเจ้าก็ได้รับเกียรติมาเป็นแขกรับเชิญและได้ร่วมกิจกรรมทุกอย่างกับห้องการสิ่งแวดล้อมเมืองและห้องการอพบตนี่คือความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ข้าพเจ้าเคยมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อให้เมืองไชยบุรีกลายเป็นเมืองที่มีความสวยงาม ภายหลังโครงการกระตาขี้เหงื่อเสร็จสิ้นลงข้าพเจ้าก็ได้มอบกระตาขี้เหงื่อให้กับบรรดาโรงเรียนที่เกี่ยวข้องที่ส่งอาสาสมัครน้องๆ ภายหลังโครงการเสร็จสิ้นลงข้าพเจ้าตางหน้าอาสาสมัครขึ้นรับเกียรติยศจากเมืองจากแขวงจากอำนาจการจัดตั้งที่เกี่ยวข้องและทีมงานข้าพเจ้าก็ได้รับคำชมเชยย่องย่อจากผู้หลักผู้ใหญ่ในการอนุรักษ์เมืองไชยบุรีให้กลายเป็นเมืองสะอาดสีเขียวตามทิศสีนำของอดีตท่านเจ้าเมือง ແລະການຈັດໂຄງການກະຕ່າຂີ້ເຫຍື້ອ ຈິດອາສາເກັບຂີ້ເຫຍື້ອ ກໍຈັດຂຶ້ນໃນທຸກໆປີ ແລະທຸກເທດສະການ. ມັນຖືກຕໍ່ຍອດ ແລະພັດທະນາຂຶ້ນດີກວ່າຕອນຂ້າພະເຈົ້າຈັດຫຼາຍ ແລະຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມພູມໃຈ ແລະສຳນຶກຮັກບ້ານເກີດເມືອງນອນ ແລະບ້ານທີ່ຢູ່ອາໄສ ແຂວງໄຊຍະບູລີ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ກຽດຕິດຕາມລາຍການໂດຍດີສະເໝີມາ. ຂໍຄວາມສຸກໂຊກດີຈົ່ງເກີດແກ່ມິດລາຍການທຸກໆທ່ານ. ຮັກໂລກ ຮັກລາວ ບໍ່ຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອຊະຊາຍ.